สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ ค่ำคืนนี้หมอมิณจะมา random อารมณ์ความรู้สึกของใครคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ มาดูกันพลังงานนี้จะเป็นของท่านใด ดวง random นะคะ ดูได้ทุกเพศ ทุกราศี ทุกธาตุนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ดูได้ เพราะว่ามันเป็นดวงสุ่ม นะคะแน่นอนละการดูดวงนี้มันเป็นดวงรวม บางคนตรงมากบ้าง บางคนตรงน้อยหน่อย บางคนบางคลิปอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ หมอมิณอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทางเพื่อความบันเทิง จะดีที่สุด ทำจิตใจให้สงบนะคะ หมอมิณขอดูพลังงานค่ำคืนนี้ของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นเช่นไร ใบแรกเลยค่ะ 10 ไม้เท้า Ten of Wands ใบแรกขึ้นมาเลย ท่านใดที่ได้ใบนี้ที่ผ่านมาจนถึงค่ำคืนนี้ คุณเหนื่อยค่ะ แม่หมอบอกเลย คุณเป็น The แบก แบกความรู้สึก นะอึดอัดใจ หนักใจไม่ว่าความรัก หรือแม้แต่เรื่องการงานการเงินที่แบกก็ได้ นะถ้าแม่หมอตีความรักก็คือ10ไม้เท้าคือเต็มแล้วนะคะทุกคน นะอยู่ข้างหลังคือบ้าน บางคนก็คือคำว่าบ้านไม่ได้แปลว่า <coughs> คุณต้องเป็นครอบครัวเสมอไป เช่น บางท่านเพิ่งจะรู้จักกับใคร ยังไม่ได้มีสถานะหรอก แต่คุณคบกับเขา คุณทุ่มเท มันเต็มที่อะค่ะ10ไม้เท้า ใส่ใจดูแล หรือบางคนก็คือเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัว คุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างกับตัวเอง ณ วันนี้แม่หมอว่าทำไมรูปภาพมันหันหลัง แม่หมอว่าคุณถอดใจละ ถ้าใครไม่อยากรักษาสถานภาพนี้ไว้ มีแต่คุณแบกอยู่คนเดียว คุณบอกว่าคุณพอแล้วนะคะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหโน เจอมาเยอะนะคะ หนักเหนื่อยมามาก ดูใบต่อมานะคะ ไฮโลแฟน อันนี้ชาวพฤษภ ลัคนาพฤษภ ไพ่พระ นะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่ออยู่ได้ว่าคุณยังมีคนที่ดูแลคุณ คนที่ support คุณ นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีสติค่ะทุกคนไพ่พระเนาะมีสติ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา สิ่งใดที่คุณแบกไว้ท่านคงรู้ตัว และอีกอย่างไพ่พระมันหมายถึงอะไรได้บ้างหมอมิณ หมายถึงถ้าคนเราศีลไม่เสมอกัน การเสียสละนะจาคะนะคนเรารักกันมันต้องมีการเสียสละ มีศีล มีศรัทธา จาคะ แล้วก็ปัญญาทุกคนเสมอกัน ความเสียสละนะความมีศีลที่เสมอกัน ถ้าเขาศีลไม่เสมอคุณ มันก็อยู่ด้วยกันลำบาก ใบนี้ยังชอบอีกด้วยนะคะ แม่หมอว่าคุณชอบไหว้พระ ชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ถ้าใครได้ใบนี้ก็คือตัวคุณนั่นเอง หรือคุณเป็นคนที่มีสติเริ่มคิดได้ อันนี้จติก ชาวธาตุลมราศีตุล ความรักความสัมพันธ์นี้คุณกำลังให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ถ้าที่ผ่านมามันไม่มีความยุติธรรมเลย มันไม่มีความชัดเจน คุณให้ความรักกลับไป แต่ไม่ได้อะไรกลับมา แม่หมอว่าหรือได้ความหนักเหนื่อยอยู่คนเดียว แบกอยู่คนเดียวเห็นไหมคะ หนักใจ เหนื่อยใจ แล้วเดินอยู่ตามลำพังกับตัวเอง แม่หมอว่าคุณน่าจะละทิ้งหันหลังให้แล้ว ใบนี้คุณจะรักตัวเองมากขึ้นค่ะทุกคน คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีระเบียบหรือวางแบบแผน ให้กับตัวเอง เป็นคนที่มีเป้าหมายนะคะ เป็นคนจิตใจมีคุณธรรม ถ้าสองใบนี้ติดกันนะคะ เป็นคนที่ใครๆเข้าหาคุณ เวลามีปัญหาคนมักเข้าหาคุณค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นคนที่ มีหลักนะคะ มีหลัก มีฐานเวลาพูด เป็นคนที่คนเชื่อถือเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ ที่ผ่านมาเราแทบจะเป็นซึมเศร้าเลยเนาะ 9 ดาบ ธาตุลม ตุลกุมเมถุนใบนี้ เรามีความเครียด หรือบางท่านไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย แต่คุณช่วงนี้คุณอาจจะบอกว่าหมอฉันเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับยาก ใบนี้ หรือสภาวะที่ช่วงนี้คุณมีความกดดัน มีความอึดอัด ความเครียดค่ะทุกคน ใบนี้ยังบ่งบอกอยู่นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม นะ ไม่ว่าจะผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเห็นคุณ สองใบนี้นะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ คนไม่ดีต้องแพ้ภัย ขออีกหนึ่งใบ 10 ถ้วย ความรักความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาคุณมีความรักที่อบอุ่น เคยดูแลเคยใส่ใจ แต่ณตอนนี้เราต้องมานั่งเหนื่อย เหนื่อยกับตัวเอง เหนื่อยกับการแบกอะไรอยู่คนเดียว รับผิดชอบอะไรอยู่คนเดียว ถ้าเป็นความรักช่วงนี้แม่หมอว่าหนึ่งบางท่านอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณกำลังคุยอยู่ก็ได้ ไม่ได้แปลว่าต้องคบเสมอไป หรือบางคนอาจจะคบเป็นแฟน อยู่ด้วยกันแล้วบางท่านก็เป็นครอบครัวแล้วด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณมีประเด็นอะไร แม่หมอว่าถ้าคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง จติก ทั้งศีลธรรมนะคะ และทั้งอะไรก็ตามที่ถูกต้องอ่ะ คุณดูจติกนะคะ นะ แม่หมอว่าคุณจะมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมามีเรื่องความเครียดความกดดันในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขออีกหนึ่งใบนะคะ หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ของคุณ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดหมอเคยพูดตลอดเนาะ คือการเริ่มต้นรักตัวเองค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ คุณเห็นไหมคุณแบกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อใครอะ เพื่อความรัก เพื่อผู้อื่น แต่ตอนนี้คุณเห็นไหมคนคนนี้เมื่อก่อนจะเป็นแบกเข้าบ้าน แต่นี่หันหลังแล้ว แปลว่าคุณพอแล้ว ความเหนื่อย เห็นไหมคะ คุณถือแสงไฟคือคบเพลิงตรงนี้นะคะ เป็นแสงสว่าง คุณยังมีสติ คุณยังคิดได้ นะคะ คุณยังมีแสงสว่างนำทาง นะคะช่วงนี้แม่หมอว่าบางท่านนะคะอาจจะมีเรื่องอึดอัดกดดันหรือที่ผ่านมาเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นคุณจะเริ่มต้นวางแผนและเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองมากกว่า มาดูกันนะคะ บางคนยังมีคนให้คำปรึกษามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยแนะนำนะคะ มาดูไพ่ฝั่งเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันคนราศีอะไรธาตุอะไรอ๋อหมอหยิบมา2ใบเลย ใบแรก The Star ชาวราศีกุมลัคนากุมก็คือธาตุลม Star ค่ะทุกคน Star เนี้ยคือปกติจะเป็นสาวน้อยที่เทน้ำนะคะ control เทน้ำอยู่ในสวน คนคนนี้เป็นคนที่ หวงเขาเรียกว่า หวงความโสด หวงความเป็นส่วนตัว แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่คุยกับใครนะคะ ใบนี้ความเป็น Star ของเขาคุณนึกภาพออกนะ Star คือความโดดเด่นในแบบฉบับที่เขาเป็น บางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแสงสีเสียงมีคนจับจ้องเยอะๆค่ะทุกคน ใบนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์แต่เป็นคนค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวแต่งตัวเนี้ยบด้วย ควีนถือเหรียญถ้าลักษณะอันนี้ธาตุดินกันผสมมังกรถ้าลักษณะตรงนี้คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง นิ่ง นะนิ่งคุณเห็นไหม เป็นคนฟอร์มเยอะแต่งตัวเก่งค่ะ ปกติจะเป็นรูปถือเหรียญอยู่ในมือหมอมินว่าแต่นี่ถือพัดแต่ก็ยังเป็นรูปเหรียญอยู่นะคะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่แต่เป็นสภาวะที่นิ่งคนคนนี้ถามว่าเป็นยังไงแม่หมอว่าเขาก็ ค่อนข้างเป็นคนที่แบบ มีลักษณะที่แบบฉันอยู่ได้ถ้าไม่มีคุณ หรือสภาวะที่นิ่งเขาก็แฝงไปด้วยความมีอีโก้ของเขาด้วยนะคะ คุณดูภาพเนาะมาดูใบต่อมา เจ็ดไม้เท้านะคะคุณกับเขาคงปิดกั้นกันไปละที่ผ่านมา มีการบล็อกกันไปไหม นะคะนิ่งกันไปไหมไพ่ใบนี้มันหมายถึงการมีกำแพงค่ะเจ็ดไม้เท้า นะบางคนเพิ่งมีประเด็น เพิ่งบล็อกกันไปหรือปิดกั้น1วันบางคน2วันบางคน7วัน บางท่านเป็นเดือน2เดือนหรือบวก7เดือนไปแล้วก็มี นะคะแต่สิ่งที่แม่หมอเห็น ไม้ทุกอย่างเนี่ยชี้ไปที่เขาถ้าเป็นความรักแม่หมอว่า มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย นะคะในการรับมือกับหลายๆอย่างที่มันพุ่งเป้ามาหาเราเขาบอกคนนี้รู้สึกเหนื่อยนะเขาเป็นคนเฉยๆนิ่งๆก็ได้นะ ดูท่าทีเหมือนไม่สนใจอ่ะ นะคะวีนเหรียญสำหรับนี้ The Chariot อันนี้ชาวกรกฎธาตุน้ำคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถก็ได้การขนส่งการเดินทางเป็นแอร์เป็นสจวตได้ไม่ได้ คนไกลได้ไม่ได้ถ้าไม่ใช่คนไกลก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถนะหรือความรักความสัมพันธ์นี้ที่จริงเป็นรูปสปริงนะ มันมีเรื่องความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นหรือลักษณะของเขาชอบเอาแต่ใจมีลักษณะควบคุมค่ะทุกคนใบนี้ การเดินทางก็ขึ้นน่ะ7ถ้วย ถามว่าเขาเป็นอย่างไรตอนนี้แม่หมอว่าเขามีคนคุยเยอะนะถ้าคุณตกสภาวะที่เช่นเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะคนคุยเยอะ คุณก็คงเลือกที่จะถอยแล้วคุณเหนื่อยค่ะ แม่หมอเห็นไพ่10ไม้เท้าคุณขึ้นมาก่อนเลยเหนื่อยเหนื่อยอะไร เหนื่อยที่เขาไม่ได้ใส่ใจเราเหนื่อยที่เขาไม่แคร์เหนื่อยที่เขาไม่ชัดเจนเหนื่อยที่เราต้องรู้สึกว่าเราหนักใจอยู่คนเดียว เราทุ่มเทนะคะ10ไม้เท้าคือสิ่งที่คุณทุ่มเทแต่เขาไปคุยกับคนอื่นหรือมีตัวเลือกเยอะ นะคะ5ไม้เท้าบางท่านเป็นเรื่องของคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ คืออย่างนี้นะคะแม่หมอพูดเนี่ยแม่หมอแค่ขยายให้ไม่ได้แปลว่าคุณคุยกับใครหรือคบกับใครเป็นประเด็นกับใครไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่เป็นแบบนี้นะแม่หมอแค่ยกตัวอย่างเช่น5ไม้เท้าส่วนใหญ่เนี่ยคุณทั้งคู่ต่างคนต่างเป็นพ่อแง่แม่งอน เล็กๆน้อยๆนะคะไพ่5ไม้เท้าจุกจิกยุ้มยิ้มมันมีปัญหาเรื้อรังมาตลอดเลยคุณกับเขา นะพ่อแง่แม่งอนคือหรือถ้าเขาชอบควบคุมคุณเอาแต่ใจคุณพูดอะไรไปมันก็จะเป็นปัญหาขัดแย้งกันมาตลอดแต่ถ้าท่านใดไม่เป็นประเด็นนี้ก็แปลว่าหนึ่ง นะคะมีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณเช่นยกตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ชอบคุณหรือไม่ชอบเขาหรือเราเป็นครอบครัวใหญ่มันก็จะมีปัญหากระทบกระทั่งกัน พี่น้องเพื่อนฝูงถ้าท่านใดเป็นลูกติดก็คือมีลูกติดคือแล้วแต่ใครเป็นบริบทไหนนะคะที่แม่หมอขยายนี้คือแต่ละคนอาจจะมีประเด็นปัญหาต่างกัน แต่ที่แม่หมอพูดคือพูดตามเนื้อผ้าเลยนะเนื้อไพ่พวกนี้ ตอนนี้เขาเป็นปัญหานะแม่หมอว่าเขามีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจมีคนหมู่มาก พวกเนี้ยเข้ามาวุ่นวายเรื่องความรัก10ไม้เท้าค่ะทุกคนทำไมขึ้นเหมือนคุณเลยหรือคุณทั้งคู่ต่างคนต่างเป็นเดอะแบกไหมมีปัญหามากมายรุมเร้าคุณทั้งคู่แล้วก็เลยต้องห่างกันออกมา คนคนนี้งานเยอะนะภารกิจเยอะ นะ เจ้าของกิจการก็ได้ถ้วยก็คือหมายถึงเกี่ยวกับอาหารการกินเครื่องดื่ม นะคะ ควีนเหรียญหมายถึงคนที่ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ แต่งตัวเนี้ยบ นะแต่งตัวดูดีถือเงินอยู่ในมือเข้าหาใครเนี่ยก็คือมีรักด้วยล่ะค่ะแต่ว่าหนึ่งประโยชน์ต้องมาก่อนเรื่องเงินทองนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้คุณกับเขานิ่งไป ถูกเทกันไปหรือหันหลังแล้ว อันนี้ Queen of Cup ค่ะลักษณะ Queen ถือถ้วยเนี่ยเป็นคนตัวเล็กผิวขาวผ่องๆถ้า Queen เหรียญอาจจะค่อนข้างขาวเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่สูงโปร่งกว่านิดนึงใบนี้นะคะได้ด้วยแต่ที่จริงเป็นคนผิวขาวแต่ถ้าเป็นไม้เท้าเนี่ยจะเป็นคนผิวสองสี นะคะคนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่โรแมนติก นะคะ เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ตัวแทนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานหมอมินว่าเขาเป็นคนกระตือรือร้นนะเป็นคนที่มีชัยชนะประสบความสำเร็จมีคนชื่นชอบชื่นชมหรือคนที่ทำงานที่มีคน ชื่นชอบชื่นชมเยอะๆนะคะใบนี้ อันนี้เกี่ยวกับราชการก็ได้หรืองานประจำหรือทำอะไรส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คนต่างชาติคนไกลก็ได้นะคะ มาอ่านใจเขาดีกว่าค่ำคืนนี้ ใครคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณใครก็ตามนะคะที่อยู่ในใจของคุณที่คุณนึกถึงณเวลานี้ นะ มาอ่านใจเขาดูว่าเขาคิดอะไรกับคุณบ้าง ไม่ว่าเป็นประเด็นไหนก็ตามนะให้ไพ่เล่าเรื่องThe Hangman ความรักความสัมพันธ์นี้มันนิ่งแล้วค่ะ ไพ่ Hangman นี้มันนิ่งมันไปต่อไม่ได้เหมือนกลับไม่ถึงก็คืออยู่นิ่งๆแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามัน มีปม คุณเห็นเชือกที่มัดตรงนี้ไหมอ่ะ แน่นอนล่ะค่ะใครบางคนต้องสร้างปมให้กับตัวเองสร้างปมปัญหาให้กับคุณหรือกับความรักของเรา หรือตัวเขาก็ได้นะคะมาดูใบต่อมา The Hierophant คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดก็ได้นะหรือไพ่ใบนี้มันหมายถึงความรักความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่แตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรมประเพณีศาสนาไหมหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นความรักที่ค่อนข้างผิดศีลธรรมมันเลยทำให้ไปต่อไม่ได้ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงถามว่าเขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอเลยล่ะ นะคะ หรือเขาทำผิดก็ได้ ทำผิดศีลธรรมเอง หกถ้วย บางท่านเป็นรักต่างวัย นะคะความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่คิดถึงคุณนะคะค่ำคืนนี้มีใครอยากมาง้อคุณมากๆด้วย และยังคิดถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ด้วยใบนี้ นะคะอาจจะแปลของเขาก็ได้ว่าเขายังไปไหนไม่ได้ยัง move ไม่ได้ยัง move on ไม่ได้ความคิดของเขาความรู้สึกของเขายังอยู่กับคุณเห็นไหม เนี่ย ตึงไว้เลยนะคะไม่ได้ไปไหนเลย แต่เขาถ้าไพ่ใบนี้มันมีความรู้สึกตัวแทนอีกด้วยนะคะว่าความรักนี้มันต้องมีคนที่เสียสละมากๆที่ผ่านมา มีคนที่คิดถึงคุณ หกถ้วยเนี่ยอยากกลับมา เด็กถือดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์มีคนสืบส่องคุณนะค่ำคืนนี้ส่องคุณคิดถึงคุณด้วยบางท่านเป็นเรื่องความเอาแต่ใจ เขาเอาแต่ใจนะคะเด็กถือดาบเนี่ยไม่ยอมรับฟังความคิดเห็น เห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเลยใบนี้ บางคนอาจจะไม่ใช่อายุน้อยเสมอไปอายุเท่าคุณหรือมากกว่าด้วยซ้ำแต่ทำคือเหมือนนิสัย ช่วงห่วงเวลาที่บางคนก็นิสัยเหมือนเด็กก็มีนะคะเอาแต่ใจด้วย หมอมินว่าเขาส่องคุณอยู่ ยังอยากรู้หมายถึงคุณอยู่ที่ไหนทำอะไรส่องเจอหรือเปล่าไม่รู้เพราะบล็อกกันไปได้ด้วยแต่สืบส่องคุณนะคะไม่ใช่แปลว่านิ่งไปแล้วหันหลังแล้วไม่สนใจไม่ใช่นะคะคืออยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณ เขาคิดว่าคุณดูดีมากๆ9เหรียญคุณสง่างามคุณสวยคุณหล่อคุณดูดีคุณดูแลตัวเองได้ดี นะคะนกตรงนี้เขาก็คืออยากสื่อสารกับคุณแหละแต่ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นคนค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองก็มีดี คนที่มั่นใจคือหมายถึงเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้หรือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะคะทุกคน ไพ่ใบนี้มันสื่อถึงว่าถ้าเขาเมื่อก่อนเขาคิดว่าเงินทองก็มีใครก็เข้าหาเยอะแยะหน้าตาก็ดีด้วยหรือ มีคนรายล้อมเขาอยู่แต่ณตอนนี้เขารู้สึกอ้างว้างนะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกมันไม่เติมเต็มคุณเห็น7ถ้วยขึ้นใช่ไหมเขาอาจจะมีคนเข้าหาแต่มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกมีความรู้สึกอบอุ่นนะคะ มาดูใบต่อมาเนาะหนึ่งไม้เท้าก็ขึ้นฝั่งคุณ ใจลึกๆแล้วเขายังอยากได้โอกาสกับคุณเทียนมันยังสว่างอยู่ เขายังคิดว่าเขายังมีโอกาสนั้น มันยังไม่ได้จบกันไปเพราะเทียนไม่ได้มอดไม่ได้ดับนะคะ Two of Wands นะสองไม้เท้าบางคนคุยกับคนต่างชาติหรือคนทางไกลคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐคนละประเทศบางคนคุยทางออนไลน์ คุณเห็นหน้าคนนี้ไหมคะเขาแอบเศร้าหรือไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการ take action ของคุณก็ได้นะ แต่ตอนนี้คุณไม่ทำแล้วนะคะไม้เท้าหมายถึงไฟ ไฟหมายถึงการ take action นะคะการเคลื่อนไหว การกระทำนะคะไม่ได้นิ่ง คนคนนี้เขาอาจจะรอคุณอยู่หรือแน่นอนล่ะค่ะถ้าความรักใดมันมีปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรที่แม่หมออ่านไปแล้วเนี่ยเขากำลังรอที่จะติดต่อรอที่จะสื่อสารกับคุณ คิดถึงคุณมากๆด้วย นะคะ5ดาบทุกคนตอนนั้นเป็น5ไม้เท้าหมอเห็นตีประเด็นอันดับแรกขึ้นมาก่อนคือ ความคิดเห็นหรือความขัดแย้งคือหรือเขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะคุณ ตอนนี้รู้สึกหดหู่นะรู้สึกโดดเดี่ยวอยากมาง้อคุณนะ คิดถึงคุณมากๆเลย นะ ตัวเขามากกว่าที่ชอบเอาชนะคุณแล้วตอนนี้ก็มายืนคอตกนะคะ มายืนคอตกมายืนรู้สึกห่อเหี่ยวใจ รู้สึกเศร้า นะคะถือไม้เท้าควีนถือไม้เท้าอันนี้นะคะ Queen of Wands ความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่อยากเดินทางมาหาคุณ คิดถึงคุณมากๆด้วย อยาก take action นะคะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ แม่หมอพูดเลยนะคะความรักครั้งนี้มีคนที่ชื่นชมคุณมีคนที่ชื่นชอบคุณมีคุณที่คิดว่าคุณเป็นแสงสว่างเขาเขาเห็นคุณแล้วเขาเหมือนเขามีความสุข ถ้าท่านใดที่มีปัญหานะคะ มีคนอยากมาง้อคุณนะค่ำคืนนี้คิดถึงคุณแทบขาดใจเลยแหละ นะคะ เนี่ย มาคิดถึงคุณมากๆที่ผ่านมาถ้าไม้เท้าในใจของเขาถ้าคุณเคยตามเคย take action เนี่ยแม่หมอว่าตอนนี้เขากำลังรอคุณทำพฤติกรรมทำแบบนั้นอยู่แต่คุณไม่ทำแล้วนะคะ แปลว่าหรือที่ผ่านมาเขาทำอะไรที่ให้คุณเสียใจ คนคนนี้กำลังรออยู่ว่าจะติดต่อสื่อสารยังไงกับคุณดีจะเข้าหาคุณยังดีเพราะตัวเขาก็ลักษณะมีอีโก้คือไม่ยอมคุณเห็นไหม คนนี้ต้องแบบ นะคะถวายดาบให้แบบเนี้ยตัวเขายืนค้ำเอวเห็นไหมเหมือนคนที่แบบ วางอำนาจ เหมือนคนที่ฉันมีชัยเหนือกว่าเรา นะที่จริงแม่หมอบอกเลยนะคะเขาแพ้ทางคุณแหละคุณคือชัยชนะของเขามากกว่าตอนนี้ นะคะ10เหรียญหมอมินไม่รู้ว่าเขาเอาดวงคุณไปดูไหมได้ด้วย10เหรียญค่ะบางคน คุณคือแฟนหรือถ้าเป็นลักษณะที่คุณกำลังดิวอยู่เขาไม่สนใจมีตัวเลือกเยอะตอนนี้คืออยากคบกับคุณจริงจังแล้วถ้าท่านใดยิ่งเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว มีคนรักคุณนะคะทุกคนอยากกลับมาคืนดีอยากได้โอกาสจากคุณ นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาแน่นอนละเขาเป็นคนที่ดื้อ ไม่ยอมฟังชอบเอาชนะ ไม่เคยขอโทษคุณด้วยซ้ำ นะคะ Emperor ราศีเมษคนเกิดวันอังคารคนต่างชาติก็ได้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับแวดวงราชการก็ได้ส่วนอันนี้เป็นครูเป็นอาจารย์ได้ด้วยนะถ้าเป็น ไพ่เพจเด็กถือไม้เท้าส่วนใหญ่เป็นทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือโรงงาน แม่หมอเขาอ่านใจไพ่ออราเคิลนะคะขยายเนาะ นะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้แม่หมอจะทำ random จะอ่านไพ่ขยายให้ clarify ให้ จะได้ละเอียดมากขึ้นนะคะ มาดูกัน อ่านใจไพ่ยิปซีไปแล้วนะคะทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลบ้าง ไพ่แสงเทียนจำได้ไหมที่หมอพูดตะกี้เลยค่ะ ความรู้สึกของเขาคุณคือแสงสว่างนะคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดนำทางเขาหมายถึงสติปัญญาถ้าเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจคุณเป็นคนที่พูดด้วยกับเขาเหตุผลถ้าเขาทำอะไรที่ผิดพลาดคุณเป็นคนที่ให้เขาให้แสงสว่างนะคะ ความรักครั้งนี้เทียนไม่ดับเขายังคงคิดว่าเขายังมีโอกาสอยู่ค่ะ ยังมีโอกาสที่จะได้คุณคืนน่ะ นะ เขาคิดยังไงอีกที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะความสัมพันธ์นี้น่าจะมีคนที่ดึงไว้ รั้งไว้อีกคนเอาแต่ใจเห็นไหมฉันจะไป นะฉันจะดื้อเสื้อสีแดงหมายถึงการร้อนแรงการที่แบบ เหมือนคนที่ดึงไว้คือเด็กคนนี้ก็งอแงเอาแต่ใจความรักความสัมพันธ์บางคนเป็นรักต่างวัยหรือเขาทำอะไรที่เหมือนคนที่เอาแต่ใจนะคะที่คุณก็เคยดึงไว้ แต่ตอนนี้คุณไม่น่าดึงแล้วล่ะคุณก็คงเงียบเหมือนกัน นะคะความรัก เขาคงรู้ตัวนะว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทคุณเห็นไหมเห็นแต่เสื้อไปนะคะตรงนี้นิดนึงใส่สูท นะคะความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่าเราเนี่ยโอ้โหทำงานอย่างหนักอย่างดีแต่ได้มาคือเศษเงินเศษเงินหมายถึงความรัก ความรักความสัมพันธ์หมายถึงคุณทำงานอย่างหนักทุ่มเทให้เขามากมายแต่เขาเห็นค่าเรานิดเดียวนะคะ และยังมีเงาใครบางคนอีก ถ้าเป็นเรื่องความรักเขาอาจจะมีดึงใครบางคนที่เข้ามาแต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะรู้แล้วล่ะ นะเขาอาจจะทำร้ายความรู้สึกคุณ คุณดูภาพนะคะ ทำร้ายใจคุณ นะคะ ทำร้ายความรู้สึกเราแทงเราข้างหลัง คนคนนี้รู้นะว่าคุณเคยประคับประคองเคยดูแลเคยใส่ใจของเขาเคยเคียงข้างเขามาตลอดแต่สิ่งที่เขาทำผิดนะคะ นะแม่หมอว่าคนคนนี้อยากติดต่อคุณอยากสื่อสารกับคุณ คิดถึงคุณมากๆด้วยเห็นไหม หยิบมีโทรศัพท์มีอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าหนึ่งเขาอยากคุยกับคุณแหละ นะอยากทักทายอยากพูดกับคุณ อยากมีคุณเป็นแฟนอยากมีคุณเป็นครอบครัวถ้าท่านใดเป็นครอบครัวหรือถ้าท่านใดที่คุยกันก็คือความรักความสัมพันธ์นี้ เขามองอนาคตกับคุณที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ชัดเจน บางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้แต่ถ้าบางท่านก็คือเป็นครอบครัวมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกเลยว่าไม่มีใครทำร้ายความรู้สึกคุณได้แล้วนะคุณน่าจะใจแข็งมากๆช่วงนี้ คือเผลอๆเขามาง้อคุณแล้วด้วยแต่คุณไม่เปิดโอกาสก็ได้เพราะ คุณใจแข็งมากๆช่วงนี้ นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าคุณเห็นไหมคนนี้เขาเรียนจนจบปริญญาแปลว่า สิ่งที่คุณทุ่มเท คุณประสบผลสำเร็จแล้วในสิ่งที่เราทุ่มเทในสิ่งที่เราต้องการนะคะมีคนหยิบยื่นให้ แม่หมอว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณชนะใจเขาหมดแล้วล่ะ นะคะ บางท่านเจ้าเล่ห์กับเรานะคะแม่หมอว่าคนคนนี้อยากมาง้อคุณไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม แต่เขาคงรู้ตัวแล้วว่าคุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาแล้วเพราะที่ผ่านมาเขาเป็นเรื่องที่แบ่งใจแบ่งอะไรไปให้คนอื่น นะคะ ความรักครั้งนี้เป็นรักต่างวัยด้วย นะหมอมินว่า เขารู้ตัวแล้วนะว่าใครเคย support เคยดูแลเคยอุ้มชูเขา มีคนอยากมาง้อคุณ นะคะคุณผูกมัดเขาด้วยความรักค่ะ กุญแจอยู่กับคุณตอนนี้เขารักคุณแหละแต่ที่แม่หมอเห็นคือเขาทำสิ่งที่ผิดพลาดกับคุณน่ะ แต่คุณรู้นะเห็นไหมชายคนนี้หันข้างมาดูรู้ว่าอะไรแทงหลังเรา นะคะคนใกล้ตัว นะคะ สองใบเนี้ย นะคะมีคนที่ครุ่นคิดเรื่องคุณอย่างหนัก หมอมิณพูดว่าความรักความสัมพันธ์นี้บางท่าน สิ่งที่ผิดพลาดเขาทำแล้วแต่สิ่งที่เขารู้แล้วก็คือคุณเป็นคนที่ดีที่สุด สุดท้ายแล้วนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ นะสัก3หรือ5ใบ นะคะเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณเองคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณตอนนี้กำลังคิดถึงคุณอย่างหนัก นะคะกำลังคิดถึงคุณมากๆด้วย นะคุณเป็นคนความรักที่ดูแลเขาดีมากๆใส่ใจเขาให้การ support ดูแลใส่ใจคุณเห็นไหมผึ้งมาตอมแปลว่าสิ่งดีๆที่คุณทำนะคะให้เขาจนเหมือนดอกบัวที่สวยสดงดงาม นะ คุณจับได้ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำผิดนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรลอดหูลอดตาคุณหรอก คุณเป็นคนมีเซนส์ด้วย ไพ่ใบนี้เขายังมีความหวังลึกๆนะทุกคนแต่แน่นอนล่ะเขากลัวความใจเด็ดของคุณ เขาอยากมาง้อคุณ แทบจะขาดใจอยู่แล้วล่ะค่ะแต่เขากลัวคุณใจแข็งอ่ะคุณน่าจะเคยยื่นคำขาดอะไรด้วยแหละมาดูสุดท้ายไพ่ยิปซีนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ คนคนนี้แม่หมอบอกว่าเขากำลังสืบข่าวคุณถามคุณจากทางเพื่อนทางงานหรือคนที่คุณรู้จัก สืบส่องคุณถ้าไม่ส่องโดยตรงถ้าคุณบล็อกนะเขาก็ส่องทางอื่นถ้ารู้จักบ้านช่องคุณก็คืออาจจะวนเวียนอยู่แถวนั้น The Empress คนเกิดวันศุกร์ไม่มีทางที่เขาจะลืมคุณได้ นะไม่มีทางที่เขา จะไม่คิดถึงคุณ เพียงแต่บางคนจะตื่นรู้ช้าไหม มีแหวนเพชรอยู่ในมือก็ไม่รู้คุณค่าของคุณ คือ Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอ The Devil ค่ะอันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนเขานี่แหละ ทำเรื่องเหลวไหลบางคน ถ้าท่านใดไม่มีเรื่องสามเศร้าก็คือชอบกินเที่ยวเล่นดื่มและมีปัญหากันตลอดหรือบางคน The Devil เจอคนเจ้าชู้ จนตอนนี้ความรู้สึกนี้ คุณดูให้ดีนะคะเขาอยากหยุดกับคุณจริงไหม ใบนี้นะคะหรือความรักนี้เขาไปลุ่มหลงค่ะ The Devil ไม่ได้ความรักที่แท้จริงนะคะเป็นความลุ่มหลงอันนี้วันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสเขาอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมาแล้วเขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำเต็มที่อ่ะจะทำให้เต็มที่ Temperance อยากจะกลับปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ธนูลัคนาธนู นะคะเด็กถือถ้วย นะคะ มีคนที่คิดถึงคุณมากนะอยากพูดอยากคุยอยากส่งสาร อยากส่งข่าวสารมาถึงคุณ นะยังคิดถึงคุณเด็กถือถ้วยเนี่ยคนอายุน้อย นะคะเขาเองที่ผิดทั้งเอาแต่ใจเรื่องอะไรก็ตามที่เขาไม่เคยยอมรับผิดไม่ยอมลงให้คุณแต่ว่าดาบนี้เขาไม่ชูแล้วนะคะสำหรับนี้เขาเอาลงแล้วแปลว่าเขารู้แล้วเขาอยากกลับมาถ้าเขาผิดพลาดอะไร ถ้าแม่หมออ่านตามหน้าไพ่แล้วเขาอยากจะปรับเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนได้ไหมคุณย่อมรู้ดีกว่าหมอมินนะคะ ดูไพ่เนี่ย ให้ดูตามความเป็นจริงหมายถึงตัวคุณนะคะ อันนี้ไพ่มันเป็นดวงรวมไม่รู้ดวงใครถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยเขากลับมาแล้วแต่คุณต้องดูด้วยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาคุณให้โอกาสกี่รอบแล้วถ้ายังกลับไปกลับมาทำผิดซ้ำผิดซาก นะคะคุณรู้ดี ไพ่เนี่ยเขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นะคะอยากกลับมาเป็นคนที่ให้ความยุติธรรมกับคุณให้ความรักกับคุณ เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่จริงใจขึ้นเปลี่ยนแปลงตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอสุดท้าย และท้ายสุด เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเป็นคนรัก ที่ดีกับคุณ อันนี้ไพ่พระหมอไม่รู้ว่าเขาไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้อะไรหรือเปล่านะคะ หรือไปขอพรในศาสนาของเขาไหมหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือความรักนี้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณถ้าเขานิสัยแบบไหนหรือเคยเจ้าชู้แบบใด ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมินนะคะทุกคน ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line นะคะแล้วก็ค่าดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนจะทักเข้าไป นะถ้าทักเข้าไปแล้ว นะจะมีแอดมินคอยตอบนะคุณแค่พิมพ์ว่าสนใจดูดวงครับสนใจดูดวงค่ะจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ เขาจะให้รายละเอียดคุณอ่านให้ดีนะคะ เขาก็จะให้วันเวลาที่คุณเลือกวันเวลาที่หมอรับดูแล้วมันจะไม่ตรงกับคิวท่านอื่นนะคะ คุณอ่านให้ดีมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ